อ้ายนี้ได้มาพบน้อง มาเห็นเนื้อทองงามของอีหลี แม่นผู้ใดปันแต่งเจ้ามา จึงงามโสภาคิ้วโค้งตะวันอายมาเห็นอยากให้คำตาลคำหวานหวานน้ำน้องได้บ่ บุญหลายจึงได้มาพบพ่อโอ้นอน้องนอบ้านน้องอยู่ไส
ไอ้เอ้ยไอ้สั่งมาเบาไอ้สั่งมาเก่าย่อยองแค่ใด น้องนี้เป็นคนที่ให้
ถือเจ้า ถือเท่าจันต้มแล้ว ว่าร้อยเมตรนี่มาแล้วห้าร้อยเมตรนี่พระท่านหอดอยู่
ไม่แมว
ย่างขึ้นไปนะคือที่บอล
โอ้จะเอาให้สัญญาณ
ครับที่นี่คือ ขั้นสุดท้ายของน้ำตกตาดกวางสีซึ่งเป็นขั้นที่สูงที่สุด เราจะขึ้นไปขั้นบน ไม่อยากให้ใครโกหกได้ว่า มันเป็นยังไงขั้นบน เราต้องการน้ำตกตาดกวางสีครับ ตามแท้น้ำตกตาดกวางสี ขึ้นมาได้จนฮอดขั้นนี้ <laughs> ก็ตามกว่าครึ่งกิโลนะเท่าขึ้นมานี่ โอ้ มาเนี่ยมีวัตถุประสงค์คือมาจากผู้ใดตัวใดท่านน่ะเด้อน้ำตกตาดกวางสี ครับมันเป็น ยอดของน้ำตกตาดกวางสี ครับซึ่งอยู่ไกลมาก นู้นถ้าเรามองไปข้างล่างเราจะเห็นตัวอาคารอยู่ ก็มีนักท่องเที่ยว ที่โดนหลอกมาสองคนครับ หลอกขึ้นมาสุดยอดของน้ำตกตาดกวางสี คนไทยพอก็เห็นได้เห็นแต่ข้างล่าง
พี่นุช
คือเก่าเจ้านะ
ไปฮอดพู้นอ่าแฮ่งจะเป็นธรรมชาติดี เพราะว่ามันมันจะเป็นน้ำออกกอกใน กวางออกจากถ้ำลองน้ำลงมา
อืม
อ่าทุบโงนหินสีหินแตก
อืม
เพราะว่าในพานฮู้ว่ากวางลองลงมาก็ห้ามบ่วงแฮวว่าสิพาเอากวางหั้น ก็เลยเอาเข้ายูบ่วงแฮวอ่าไว้ทางท่าแล้วก็ลองลงตาดตั้งชื่อว่าตาดกวางซีถ้ำพระฤาษีเป็นแนวนั้น เป็นประวัติถ้าขึ้นไปมันจะงาม
อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบใจหลาย
ถ้าถ้าล่องนี่สิบห้านาทีสิค่ะ
เออ ไปกับบ่บ่ฮอดสิบห้าไปกลับสิบห้านาทีแต่ว่า
เอ่อ <coughs> พวกเขากำลังสิพากันไป จุดกำเนิดของซื้อน้ำตก ตาดกวางสี นะครับ ซึ่ง เลยออกจากนี้ไปประมาณฮะ เจ็ดนาที นะครับ เอ่อไปครับกับสิบห้านาทีโดยมีน้องชายใจดีผู้ทำหน้าที่ อนามัยอยู่ทั้งยอด
สวยสวยสวย
แต่ธรรมชาติเลย
ตาดกวางสีนี่แหละสิพาไป นะครับ
ว่าว่าถ่ายงามเลย
มี
<laughs>
มีอะไรจะพูดกับ
เนี่ยอย่าธรรมชาติเลยมาสนใจอย่างเลยเขามาพูดจักอย่างนี้เลย
นักท่องเที่ยวที่ ไม่ได้มาถึงจุดนี้ไหม
เฮ้ย
เป็น
เป็นพ่อใจเจ้าของ
จุดสุดยอด หลังแต่ของน้ำตกตาดกวางสีค่ะ แล้วก็เป็น ไฮไลท์น้ำเนาะ นั่งล่องแพไปกับสิบห้านาทีค่ะ
น้องแพอยู่ถึง
ครับ
ชม
สั้นดาวดึง
ธรรมชาติ สอง ฟังน้ำ ในน้ำก็มีปลาเล็กปลาน้อย
สุดยอดเลย
ปลาซิว
สั้นดาวดึง สุดยอดของตาดกวางซี
ปณิตว่าไง
สุดยอดค่ะ สุดยอด
สุดยอดซ้ำปีนผู้คุ้นว่านี่ที
โอ้เลิกเอาพูดอีก ผมมีอย่างเปรียบเทียบได้เลย
พี่มินบอก
ว่าจักจันห้องอย่าง
กำลังล่องแพอยู่หลังแปน้ำตกตาดกวางสีค่ะ
โอ้ยสุดยอดเลย
อันนี้อันนี้ก็คือ
ตามหา
คือต้นน้ำของ
ต้นน้ำของ
ของน้ำตกตาดกวางสี
น้ำตก
อืม
ขณะยินคำนี้เราต้องแยกสองคำออกจากกันคือคำว่ากวางสีกับคำว่าตาด
กวาง อ่าอันนี้เป็นกวางสี
ตาม
อ่า
เท้า
ข้าวข้าวอย่างนี้เป็น ข้าวทอง
ทองวาน
ทองหวานเออเพิ่นอธิบายให้ฟัง
ครับ เราอธิบายฟังก็หมายความว่า กวางมันจะออกมา
จุดนี้คือจุดที่ศักดิ์สิทธิ์ กวางออกมาสีต้นไม้บอกคือจังไหน
สีหินสีหิน
สีหิน
เอ่อ
อ๋อ
มันคัน วันนี้นายพันหู
แล้วเพิ่น
หูว่ากวางสอบผิดจังซี่
อ่า
เพิ่นก็มาดัก
แล้วมาตั้งชื่อว่า
ยิงกวาง
อ่าตาดนี่กวางสีจนแตก
มามาซีฮีนี่แตกน้ำน่ะออกกองนี่ อันนี้คือบ่วงแหวของนายพราน เพราะว่ามันสิฆ่าเอากวาง กวางก็เลยเอ่อเอาเข้านูบ่วงแหวไว้ข้างๆแล้วก็ลองลงตาดตั้งชื่อว่าตาดกวางซีถ้ำพาราชีเป็นประวัติแนวนั้น
อืมโอ้ยขอขอบใจแต่คงรู้แล้ว
เอานั่งถ่ายรูปได้นี่
เจ็ดเก้าบวก เอาคือบอกไทยเหรอ ก็บอกลาว
เอาเอาไม่ก็ได้ตัดเอง
อันนี้เราช่วยกัน
อันจั่งซี้เด้อค่ะ
นี่คือน้ำเก็บอ่างข้างเออสั้นเถิง
อันนี้แม่น อั่น แอ่งน้ำไหลของน้ำตก
ว่าอ่างก็ได้ก็เป็น
อ่างน้ำไหลของน้ำตกตาดสี
เออลาวก็ว่าอ่างคือกัน
ของตาด
คันแอ่งมันคือสิน้อยโพดนะ
โอ้ย ตาดกวางสี อ่างน้ำ
อ่า
ไหล อ่างน้ำศักดิ์สิทธิ์ของตาด
อ่า
กวาง
เอาเจ้าเป็นเจ้าของประเทศจะว่ากันนะ
โอ้ถึกแล้ว
นี่คืออ่างน้ำอ่างเก็บข้าวกับเอ่อตาดกวางสี
เท้าจัน เจ้าเห็นกล้องเจ้าก็ว่าบ่ออกคือกันแล้ว
เป็นต้นน้ำเนาะค่ะ เป็นต้นน้ำของ
<laughs> เป็นต้น
ว่าแต่เขา
มันเว้าคัด
<laughs> มันบอกขัดเลยมันบอกบ่ออก
เออ
ว่าแต่เขา
อันนี้ก็ว่าบ่ออก
ปลาซิวปลาน้อยหลายหลายเป็นแหล่งกำเนิดน้ำตก
เขาเอิ้นว่า อืม
ตาดกวางสี
โอ้มากำลังเสือโคร่ง
ฮะ โอ้มีกำลังเสือโคร่งอยู่เลย
เจ้
มากำลังเสือโคร่ง
ใช่ล่ะ
ยารู้เรื่องเลย
โอ
ขนาดตกเมื่อกี้เสียง้ก็แปลก็ตกจากนี่แหละ
อันนี้แม่นหมดแล้วคนเหลืองๆคนแม่นหมดแหละ
ที่อันยืนมั่งนะเพราะมันอันนี้แหละ
มากวะ
อันนี้ดิ
จ้ามานี่แหละตก
ใช่ใช่ก็เห็น
มันกำลังสุกแล้วก็ตกร้อนมันร้อนอยู่
ต้องบรรยายสภาพอากาศกันนะเป็นไงขณะนี้
อากาศเย็นมากค่ะ สดชื่น หายใจอิ่มเต็มปอด
อืมเพราะฉะนั้นผู้ใดมาอย่ามาแต่ข้างล่างเด้อ
เขา เขา เขาหมองนี่ก็ซ้ำโอโซน โอโซนอย่างหนึ่งของโลกเลย โอโซนสูงสุดของโลก
คิดว่าสิมีควันมอเตอร์ไซค์ขึ้นมาฮอดพี่บ่
มาใจอยู่ที่นี้อ่ะประมาณสามปี
บ่
โอ้หลายปีเด้อ
แม่นค่ะ หายหายใจอยู่นี่อาจจะอาอายุสิเยอะขึ้น โอ้สิหนุ่มขึ้นหนุ่ม
อืม
อืมสินุ่มขึ้น
ขึ้น ห้าปีสิบปีอ้าว
เพราะว่าออกซิเจนนี่ลอยได้อยู่เนี่ย
แม่นโอโซนเลยล่ะ
อืม
เป็นเขตโอโซนเลย
สารพิษบ่มาใกล้เลยอยู่นี่นี่เนี่ยสุดยอดเลย
แม่นนี่คือประเทศลาวเด้อค่ะลาวบ้านเฮา
ชุด จุดสูงสุดของภู
ลาวบ้านเฮาค่ะใกล้ประเทศไทยขน้อยมาจากเมืองไทยเด้อค่ะ แต่ว่าขน้อยก็เว้าลาวก็บอกบ่ถูกว่าเกิดเมืองไทยคือเว้าลาวก็บ่รู้
แม่นแท้บ่สองเฮามาเข้าใจกัน มาร่วมแห่งกันสร้างสาพัฒนาสองใจเฮาซื่อตรงคงมันเฮามาหากันมากันให้ยืนนาน ได้กันแล้วบ่เปลี่ยนแปรผันเฮามาช่วยกันพร้อมกันสร้างสา พัฒนาเมืองหลวงพาบางดินแดน
นี่ก็เป็นความสวยงามของน้ำตกตาดกวางสี เมืองหลวงพระบางนะครับ มีหลายหลืบหลายสั้น มีหลายเวอร์ชันที่นักท่องเที่ยวที่เลือกใช้บริการ บ่ว่าสิเป็นการอาบน้ำ หรือว่านั่งเล่นชมวิวทิวทัศน์ หรืออาจสิมักผจญภัยขึ้นไปทางหลังแปก็ได้ครับ อันนี้ก็เป็นความสมบูรณ์ของน้ำตกแห่งนี้ครับ
มามาซีฮีนี่แตกน้ำน่ะออกกองนี่ อันนี้คือบ่วงแหวของนายพรานเพราะว่ามันสิฆ่าเอากวาง กวางก็เลยเอ่อเอาเข้าอยู่บ่วงแหวไว้ข้างๆแล้วก็ลองลงตาดตั้งชื่อว่าตาดกวางซีถ้ำพาราสีเป็นประวัติแนวนั้น
อืม โอ้ขอขอบใจได้ความรู้แล้ว
อ้ายนี้ได้มาพบน้อง มาเห็นเนื้อทองงามของอีหลีแม่นผู้ใดปันแต่งเจ้ามา จึงงามโสภาคิ้วโค้งตะวันอ้ายมาเห็นอยากให้คำตาลคำหวานหวานนำน้องได้บ่บุญหลายจึงได้มาพบพ่อโอ้นอน้องนอบ้านน้องอยู่ไส
อ้ายเอ๋ยอ้ายสั่งมาเบาอ้ายสั่งมาเก่าย่อยองแค่ใดน้องนี้เป็นคนขี้หายบ่สมคำอ้ายที่เขายกมาน้องนี้เป็นสาวหลวงพระบางที่แดนล้านช้างที่เขาลือสาหากว่าอ้ายบ่มีปัญหาเอาพ่อแม่มาสู่ขอได้เลย
น้องเอ๋ยไอ้นี่อยากรู้ว่าบ้านน้องอยู่กับทินแดนใดขอให้น้องนั้นเบาแจ้งโอ้แม่คอนแพงเบาแจ้งขึ้นมา